คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอยู่บริเวณของมิวเซียมสยามนะคะอยู่ในบรรยากาศของงานเลี้ยงต้อนรับคณะสื่อมวลชนแล้วก็ Influencer จากประเทศจีนค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกทางด้านของการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราผ่านเรื่องราวของทั้ง Soft Power แล้วก็ Meaningful Travel เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการกระตุ้นค่ะให้เกิดการท่องเที่ยวนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ยาวไปตลอดช่วงปี 2567 ที่ใกล้จะถึงนี้เลยค่ะ
วันนี้นะคะก็มีกลุ่ม Influencer มาจากประเทศจีนนะคะ ซึ่งมากันกว่า 90 คนค่ะ มาจากหลากหลายสำนักงานนะคะ ซึ่งทททเองมี 5 สำนักงานในประเทศจีนนะคะ เพื่อที่จะโปรโมทในทุกๆ ภาคของประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนเซเลบริตี้แล้วก็คนที่แบบว่ามีผู้ติดตามเยอะๆ ซึ่งในการมาครั้งนี้ค่ะก็ไปหลาย route มาก ไม่ว่าจะไปอยุธยานะคะ ไปประจวบ มีภูเก็ตพังงา ตราด เชียงใหม่ค่ะ ไปหลากหลายเส้นทางเพื่อที่เราจะได้มีการโปรโมทได้หลากหลายเส้นทางมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวกันเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามีเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ๆ เยอะนะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านทราบว่าเรามีความปลอดภัย แล้วก็เรามีดีอะไร มีอาหาร มี Soft Power อย่างไรนะคะ เพื่อที่จะได้เชิญชวนกันมาเที่ยวเยอะๆค่ะ เพราะว่าก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีตรุษจีนตามมา แล้วก็สงกรานต์อีกค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะกลับไปชวนพี่ๆน้องๆ แล้วก็ครอบครัวมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆค่ะ
ต้องบอกว่าจากสถิติตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้ค่ะ มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยของเรานะคะ รวมๆแล้ว 3,352,812 คน ซึ่งก็คาดว่าตลอดทั้งปีนี้ค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนสะสมอยู่ที่ประมาณ 3.5 ล้านคน ซึ่งรัฐบาลนะคะก็มีความตั้งใจที่จะผลักดัน และสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมาตรฐาน พร้อมยกระดับทางด้านของมาตรการความปลอดภัย เพื่อที่จะดูแลนักท่องเที่ยวในทุกมิติเลยล่ะค่ะ
ก็ขอให้มีความมั่นใจในส่วนของสำนักงานแห่งชาตินะครับที่โดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับที่มีอยู่ทุกพื้นที่นะครับขณะนี้ทั้งเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลปีใหม่ก็มีความพร้อมนะครับในการที่ทั้งกำลังพลยานพาหนะหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จะมาดูแลนักท่องเที่ยวให้เกิดความปลอดภัยมั่นใจครับแล้วก็ในส่วนของศูนย์1155นะครับขณะนี้เราสามารถเชื่อมในส่วนของผู้แจ้งนะครับมาที่ศูนย์191แล้วก็มาที่1155เราสามารถที่จะมีล่ามแปล 5 ภาษาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยมั่นใจได้ครับ
สำหรับสื่อมวลชนและ Influencer ชาวจีนจำนวน 93 รายนะคะ ก็เดินทางมาที่ประเทศไทยของเราค่ะ ระหว่างวันที่ 21-28 ธันวาคม เพื่อร่วมสำรวจเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวไทย และผลิตเนื้อหาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยในพื้นที่ต่างๆ ที่ทางททท.กำหนดไว้ค่ะ ซึ่งททท.นะคะก็ได้ออกแบบเส้นทางให้สอดคล้องกับการส่งเสริมปีท่องเที่ยวไทย ปี 2566 โดยนำเสนอสินค้าแล้วก็บริการทางการท่องเที่ยวที่หลากหลายแล้วก็มีเอกลักษณ์ค่ะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะวันที่ 26 ธันวาคมนะคะททท.ก็ได้จัดกิจกรรมที่เรียกว่า Exclusive Trip แก่คณะสื่อมวลชนชาวจีน ให้ได้สัมผัสความเป็นไทยกันอย่างเต็มอิ่มเลย จะเห็นว่าบางคนเนี่ยใส่ชุดไทยด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมที่พาไปสัมผัสเสน่ห์แห่งผ้าไทยเยี่ยมชมความงดงามของพระบรมมหาราชวัง แล้วก็เดินทางเข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับนะคะที่มิวเซียมสยามแห่งนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความประทับใจแล้วก็รอยยิ้มเลยล่ะค่ะ